นี่คือไอซ์กินวิว วันนี้เราก็กลับมาในรอบหมื่นหมื่นปี ช่วงนี้นะครับ ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าช่วงนี้เราติดซีรีส์ มีเรื่องหนึ่งที่ติดงอมแงมมากชอบไปเมาส์ชอบไป spoil กับเพื่อน ก็คือเรื่อง Squid Game นะครับ เรื่องนี้คือมันจะเป็นการเล่นเกมระหว่างกันแบบเขาเรียกว่านะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อแลกกับเงินหลักร้อยล้าน หรือเท่าไหร่ร้อยล้านกี่ล้านก็ไม่ทราบอะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว โดยมันจะมีหลาย ๆ เกมที่เราชอบนะ ซึ่งช่องเรามันเป็นช่องทำอาหารใช่ไหม มีเกมเกมหนึ่งซึ่งเป็นเกมที่น่าจะเกี่ยวกับการทำอาหารก็คือเกมแกะน้ำตาล โดยเกมแกะน้ำตาลเนี่ยคือเกมมันมีอยู่ว่าเราจะมีแผ่นน้ำตาลใช่ไหมหนึ่งแผ่นแล้วก็จะเป็นรูปดาว วงกลม สามเหลี่ยม หรือรูปร่มเนี่ยตามในหนังนะ แล้วก็ให้เอาเข็มเนี่ยมาฝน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 ว่า ให้มันเป็นรูปเขาเรียกว่านะ เป็นตามรูปไหม ถ้าเกิดเราทำรูปหักก็แพ้ แต่ว่าในหนังเนี่ย ถ้าเกิดเราแพ้ก็คือเท่ากับเราตายอย่างเงี้ย วันนี้เราก็ไปหาสูตรของไอแผ่นแกะน้ำตาลมานะ ไปหาสูตรมามาลองทำเล่นดูว่าเราจะทำเองว่ามันจะรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าหน้าตามันจะพังหรือจะปังกันนะ ไปดูกัน เรามาแนะนำส่วนผสมกันดีกว่านะครับ ingredient ของเราวันนี้นะก็จะมีนี่เกมแกะน้ำตาลเราก็ต้องมีน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลเขาบอกว่าน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ แต่เท่าที่เคยเห็นการลองทำมา แนะนำเป็นน้ำตาลทรายขาวดีกว่านะ เพราะน้ำตาลทรายแดงไม่รู้ว่ามันจะยากกว่าหรือระยะอะไรกว่าหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาหน่อย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อไปเราก็ต้องมีเบกกิ้งโซดาเพื่อทำให้มันฟูขึ้นแบบฟู ฟูแบบฟูฟูไม่ได้เนาะฟูแบบให้มันเขาเรียกว่าพอถึงแบบพอมันเป็นสีน้ำตาลปั๊บเราก็ทำให้มันฟูโดยการใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนิดนึง สุดท้ายเขาไม่มีในสูตรนะ แต่เราอยากลองดูใช้น้ำมัน เราคิดว่าถ้าพอเวลาลองทำแล้วอะถ้ามันแบบวางบนกระเบื้องอะไรเงี้ย เรากลัวมันจะติดกระทะหรือติดอะไรอย่างเงี้ยหรือติดจานอย่างเงี้ย ถ้าทาน้ำมันลงไปมันน่าจะช่วยให้มันเขาเรียกว่านะลื่นขึ้นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ คือเราเริ่มจากเปิดวางกระทะเขาให้ใช้ไฟอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนี่คือมาเปิด research ที่ทีมงานส่งมาให้เนี่ยเขาบอกแนะนำว่าให้ใช้ไฟอ่อน จริงๆนะครับเกมนี้มันมีชื่อเป็นภาษาเกาหลีว่าเกมทันโกนา เดี๋ยวเขาขึ้นซับให้ตรงนี้นะทันโกนาทันโกนาเหมือนเป็นเกมที่แบบเขาเรียกว่านะให้เด็กพื้นบ้านเกาหลีเล่นแบบ ซื้อเพื่อแบบขูดๆเล่นกันอะไรอย่างนี้
15 minutes later.
พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็เริ่มจากการใส่น้ำตาลลงไปใส่น้ำตาลลงที่กระทะนี่ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะแล้วเราก็ทำการ human ลงไปแล้วก็ทำการ human ไปคืออะไรครับ คนขอบคุณครับ เล่นเองตบเองอยู่คนเดียวเราก็คนไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะเปลี่ยนสีเนี่ย ช่วงรอน้ำมันละลายนะ เราว่าเรามาทาน้ำมันรอก่อนดีกว่า โดยที่เริ่มจากการที่เนี่ยเราจะทาที่ก้นหม้อแล้วก็ทาที่ตูดของชามตรงนี้ เริ่มจากเทน้ำมันลงไป เอาน้ำมันทาลงไปนะอย่างนี้เราทาน้ำมันเพื่อให้มันเขาเรียกว่านะเพื่อให้มันแบบปกติอะเราเอาหม้อกดลงเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อให้มันเป็นรูปทรงกลมอะถ้าเกิดเราไม่กดอะมันจะเป็น curve แบบคุกกี้อะแต่ถ้าเอานี้กดปั๊บมันจะเป็นแบนราบปึ๊บตามระนาบหม้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดไม่ทาน้ำมันลงไปอ่ะมันจะทำให้เขาเรียกว่านะเวลากดลงไปอ่ะน้ำตาลมันจะติดจากก้นหม้อลงมาด้วยอันนี้คือมั่วๆนะไม่ได้รู้แต่เรามาลองดูแล้วก็นอกจากทาตรงนี้แล้วเราก็จะทาตรงที่เราคิดว่าเราจะต้องแตะกับน้ำตาลอีกคือตรงเนี้ยตรงจานตรงอะไรเงี้ยที่คิดว่าต้องสัมผัสกับน้ำมันอ่ะที่ต้องสัมผัสกับน้ำตาลอ่ะ ที่ต้องสัมผัสกับน้ำตาลอะไรวะเนี่ย ในทุกส่วนของสิ่งที่เราจะเป็นต้องใช้อะแบบไม่ว่าจะเป็นพิมพ์หรือเป็นอะไรเงี้ยจริงๆอะเขาใช้พิมพ์เบเกอรี่กันนะแต่เราไม่มีพิมพ์เบเกอรี่คือเรามีอะไรใครใช้อันนั้นอะทาน้ำมันทาตรงนี้ทาตรงนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะปังหรือจะพังนี่เราทาไปอีกข้างนึงก็คนอีกข้างนึงก็ทา
5 minutes later.
ตอนนี้นะครับน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะครับนี่ดูดิมันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ดูความเป็นน้ำตาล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 หน่อยพอถึงขั้นตอนนี้เขาบอกให้ปิดไฟครับ แล้วก็ใส่ผงฟูที่1/8ช้อนชาใส่นิดเดียวพออ่ะ ขั้นตอนนี้ต้องเร็วมากนะขอวางเตรียมของทุกอย่างก่อน1/8ช้อนชานี่ประมาณนี้ประมาณนี้ใส่ลงไปปุ๊บ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นี่มันจะเริ่มเหนียวฟูๆขึ้นนี่เราก็รีบเทเลยตอนนี้ นี่เห็นแววแล้วว่ามันเจ๋ง เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะคุณว่าน้ำตาลผมน้อยไปไหม มันติดตามกระทะว่ะ
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นแหละ เริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้วปุ๊บ เทคสอง คุณดูมีความสุขกับการแบบความพังของผมนะ
กระทะก็เผลอเลย
นี่ตากล้องมาดูผมอีกแล้วเนี่ย
ไม่งามนะน้อง
5 minutes later.
หลังจาก take แรกเจ๊ง take สองก็จะไหม้เนี่ยจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ปิดไฟใส่เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดานิดเดียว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  ขึ้นฟูแน่ๆเลยใส่เยอะขนาดนี้ นี่ ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน เข้ากันแล้วใช่ไหมปั๊บรีบเทเลยรีบเทรีบเท เทเท
หมดอ่ะ
มันหนืดมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ดูมีทรงหน่อย เกมแม่งแฟลชเร็วมากขนาดนี้ ตรงนี้นะถึงขั้นตอนนี้ เอาหม้อทาบ นั่นไงติดก้นหม้อ ติดก้นหม้อไม่เป็นไร
ทำที่ก้นหม้อดิ
เราจะทำที่ก้นหม้อต่อใช่ <laughs> ตากล้องว่าไงผมก็ว่างั้น นี่เราทำลายตรงนี้ปึ๊บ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  นั่นไงรอยไม่พอว่ะนี่ได้รอยประมาณนี้ เล่นเล่นวงนี้แล้วกันรอแห้งรอหายร้อนก่อนแล้วค่อยมาเล่นกัน
5 minutes later.
นี่ได้มาแล้วนี่เป็นวงกลมอย่างนี้ดูหน้าตาดูกองแกงมากแบบมันจะไหวไหมเนี่ยคือแบบ เราไม่ได้มีพิมพ์แบบพิมพ์เบเกอรี่นะใครมีพิมพ์เบเกอรี่ก็แนะนำว่าให้ใช้พิมพ์เบเกอรี่ดีกว่าเราใช้ตูดเขาเรียกว่านะก้นชามอะทำมันก็เลยแบบมันจะเป็นรอยที่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่อะก็แนะนำถ้ามีอุปกรณ์เบเกอรี่ให้ใช้อุปกรณ์เบเกอรี่ดีกว่าขั้นตอนต่อไปขั้นตอนแห่งความระทึกขวัญได้มาถึงคุณแล้วนั่นก็คือจับเวลา10นาทีนี่คือเราจับเวลา10นาทีในการทำเหมือนตามในหนังเลยว่าจะรอดหรือไม่รอดไปดูกัน พร้อมแล้ว1 2 3นี่วงกลมหลุดมาแล้วนี่เป็นวงกลมนี่หลุดนะ
10 นาทียังจะมีเวลามาตัดวงกลมออกอีกเหรอ
ใช่เราทำตัวอารมณ์ดีนี่ไงตัดขอบวงกลมตรงนี้ไง คุณตากล้องคุณมีปัญหาอะไรกับผมมาเนี่ย
เราไม่ได้แกะสลักข้างในหรอ
ไม่ได้แกะสลักข้างในเราทำตัดให้เป็นรูปวงกลมไง
พูดจริง
นี่คุณได้ดูหนังไหมเนี่ยนี่คุณคิดว่าเป็นศิลปะงานมหกรรมศิลปะครับ
ก็เห็นในอินเทอร์เน็ตมันเป็นแบบเป็นรูปรูปรูปอ่ะ
ผมปั๊มแล้วมันไม่เป็นรูปไงคุณ เฮ้ย ดูเป็นทรงอยู่นะดูให้กล้องดูนี่ดูเป็นทรงอยู่นะ
ใจอะค่ะ
ว่า
แบบนี้มันเรียกว่าแกะสลักยังไงคะ
มันไม่ได้แกะสลักแกะน้ำตาลไม่ได้บอกว่าแกะสลักสักคำคุณไปดูย้อนดูฟุตเลยว่าผมไม่ได้บอกว่าแกะสลัก แกะน้ำตาล
อ๋อเหรอตัดออกเนาะตัดออกเนาะ
ไม่ตัด บิงอันนี้ไม่ต้องตัด2 นาที 40
แล้วในหนังนี่เขาแกะแบบนี้เหรอ
ใช่เขาแกะอย่างนี้เลยครับในหนัง
แบบทำออกมาให้มันไม่สวยแล้วก็มาแกะให้มันสวยเงี้ยนะ
ไม่มันเป็นปกติมันเป็นบล็อกเดี๋ยวให้รูปคือรูปเขาขึ้นมาปึ้งแต่เราไม่พอดีเราไม่มีพิมพ์เบเกอรี่ไง คือเราไม่มีพิมพ์เบเกอรี่เราก็เลยทำได้แค่ คือสาธิตให้ดูว่ามันเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในหนังเขาแกะยังไงอะ
เอาใช้เข็มขูดอย่างเงี้ยแหละ
แล้วขูดเป็นรูปปะ
ใช่ขูดเป็นรูปดาวรูปวงกลมรูปลมรูปอะไรอย่างเงี้ย
คุณไม่ original อะ
ทำไมคือผมมันเป็นรูปวงกลมไง
มันง่ายเกินไปอะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่มีพิมพ์เบเกอรี่ ตอนเนี้ยน้ำมันที่อานิสงส์ของน้ำมันน่าจะใช้น้ำมันก่อนนะเนี่ยมันแพร่เต็มมือเลยตอนเนี้ย2 1 0หมดเวลา
อะไร
ไม่ทันเนี่ยได้แค่นี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวลองแกะอันสุดท้าย เนี่ยแกะอันสุดท้ายละ
ฝ่าวคุณแพ้แหละ
แล้วผมก็จะโดนไอตัวเหลืองๆไอตัวชมพูยิงตาย ตึง มันด้วยความที่เราไม่ได้มีพิมพ์เบเกอรี่มันก็เลยทำให้ร่องมันไม่ได้ลึกเท่ากับเราก็จะมีข้ออ้างได้ว่าร่องมันไม่ลึกเพราะว่าเราไม่มีพิมพ์เบเกอรี่ถ้าเรามีพิมพ์เบเกอรี่มันจะทำให้ร่องมันเขาเรียกว่านะ เห็นร่องมันมากขึ้นดูเราก็ได้ประมาณนี้ เก่งไหมก็ไม่เก่งนั่นแหละ จบการรีวิวแล้วนะครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ลงมาข้างล่างดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านดูถ้าไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอาลองมาทำดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องนี้ด้วยนะครับช่อง Icekinview แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยล่ะถ้ามีโอกาสจะทำอะไรก็เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะบ๊ายบาย